สวัสดีครับ พบกับช่อง MOZA Toy and Model วันนี้เราจะมารีวิวงานปั้นอนิเมะยุค เก้าสิบ กันนะครับ นั่นก็คือเรื่อง Slamdunk เดี๋ยวขอหยิบก่อนแป๊บหนึ่งตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ นี่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ เป็นตัวพระเอกนะครับ ชื่อว่า Sakuragi Hanamichi เป็นโมเดลจีนนะครับ ไม่ใช่โมเดลของแท้ ซึ่งราคามันก็ไม่แพง ไม่แพงมาก ถือว่าโอเคเลยสำหรับโมเดลจีน เอาละครับ มาดูตัวละครกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงรายละเอียด อ้าว แกะกล่องก่อน โห กล่อง มีขนส่งทำชิ้นส่วนหลุดมาบางส่วน ว้าว ค่อนข้างที่จะดี งาน งานจีน งานจีนค่อนข้างที่จะสวยเลย เป็นงานจีนที่ถือว่าสวย สวยไหม ผมว่าได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น นี่เดี๋ยวแกะกล่องก่อน แกะกล่อง ชุบอ่ามีอะไรบ้าง รองเท้า รองเท้า ถือว่า โอเค ก็เป็นกระเป๋า เขียนว่า โชโฮคุ แบบ โอ้ หนักอะ กระเป๋าแบบ หนักมาก แล้วก็ลูกบาสโฟกัสไหม ลูกบาส แล้วก็เสื้อ อันนี้เป็นหน้า ถือว่ารายละเอียด โอเคเลย มันไม่โฟกัสแฮะ เป็นทรง skinhead นะครับ มาอีกหน้าหนึ่ง ถือว่าเท่เลย ทรงนี้แบบนักเลงจัดๆ มาดูส่วนตัว ถือว่าสูงเลยโหโมเดลที่สูงมาก ผมเพิ่งเคยเล่นนะเนี่ยโมเดลที่สูงขนาดนี้ เรามาดูฐานกันดีกว่าครับ ฐาน เอ๊ะ แกะยังไงเนี่ย เอ๊ะ ยังไงวะ อ๋อ อยู่ข้างล่าง <laughs> โทษนะครับ เออ เออ แป๊บนึงครับ ดีนะครับผมไม่ใช่เป็นพวกชอบเก็บกล่องเท่าไหร่ คนชอบเก็บกล่องมาเห็นผมอย่างนี้ โอ้โห ว่าผมแน่เลย โอ้ย ได้สักที เป็นฐาน อันนี้เป็นแบบพื้นหลัง พื้นหลังของโมเดล เป็นสีฟ้าขาวสวยดีนะ ผมว่า Slamdunk เก็บก่อน มาดูฐานที่เอาไว้ตั้งตัวโมเดลกันดีกว่า นี่ Slamdunk โอ้โห สวยมากเลย เป็นสีแบบออกเงินเงิน ออกเงินเงิน ว้าว โอเค เสร็จละ เรา เดี๋ยวเรามาประกอบโมเดลกัน เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ โอเค ติดข้างหลัง อึ๊บ อ่า โอเค สวย นี่ตัวของพระเอกของเรา อันนี้จริงๆมันเปลี่ยนได้นะ มันถอดได้ นี่ เดี๋ยวถอดให้ดูก่อน อึ๊บ โอ้โห แน่น นี่ ถอดได้ มันจะ ถ้ามันจะดูแปลกๆ <laughs> มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ไม่งั้นมันจะเสียบไม่ได้ โอเค เรามาลองตั้งดู อ๋อ ขอเป็นทรงผมแรกแล้วกัน ตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ช่วงแรกๆ ที่เป็นยังเป็นแบบนักเลงอยู่ เฮียเป็นนักเลงมาก่อน เท่อะ ผมชอบทรงนี้มากเลยแบบ ดูเท่ดี <laughs> อ่า แล้วก็พ็อปเป็นกระเป๋า กระเป๋า กระเป๋านักเรียน โชคุ ซึ่งแบบหนักนะ แน่นด้วย วางตรงนี้ แล้วก็รองเท้า เป็นแบบไนกี้เชียว โอ้โห โอเค วางตรงนี้กัน แล้วก็มีลูกบาส โอเค แล้วก็มีเสื้อ โอ้โห เสื้อเป็นแบบ โรงเรียนญี่ปุ่น ญี่ปุ่น <laughs> โอเค ใส่อย่างนี้ อึ๊บ นี่ เท่มาก เป็นพระเอก สำหรับผมแล้วที่ผมดู ย้อนกลับไปดู เป็นพระเอกที่แบบ ฟาวช่วงแรกๆแบบเยอะมาก <laughs> แต่ถ้าใครชอบ ถ้าใครอยากดูนะ ผมแนะนำดูได้ มัน มัน มันดีเนี่ย การ์ตูนสมัยก่อนมันดีทุก ทุกการ์ตูนเลย นี่หัว โฟกัสหน่อย ฮึบ หน่อ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาแบบ ได้เลยผม ผมว่า ราคาประมาณ จะบอกดีไหมเนี่ย มันบอกได้ไหม เดี๋ยวถ้าใครสงสัยก็ ถามเข้ามาใน Facebook แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ Facebook ไว้ เอาละครับ ก็จบแล้ว Sakuragi Hanamichi Slamdunk รายละเอียดผมว่า ใช้ได้เลยนะครับ เอาละครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจ กดไลค์ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็กดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ